อ่ะโอเค พร้อมนะ เสียง speed ครับ กล้อง speed ครับ ธุรกิจพิชิตใจเธอ EP 16 and action.
สวัสดีครับ ผมดุย ดุย The Billionaire ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะเรียนอยู่แค่ปี 4 แต่เงินในบัญชี 8 หลักแล้วครับผม ผมเชื่อว่านะครับ ในยุคนี้ใครหลายๆคนต้องการที่จะลงทุน เพราะว่ามันให้ return ค่อนข้างสูงนะฮะ แต่น้อยคนครับที่จะทำมันได้จริงๆจังๆ เพราะอะไรครับ คำว่ากลัว ผมเองเนี่ยถึงจะอายุแค่ 20 ต้นๆนะฮะ แต่ personally แล้วผมเป็นคนที่ชอบความท้าทายมากครับ ที่บ้านนะสอนให้ผม take a risk แบบ just do it ครับ ผมเลยกล้าที่จะลงทุนครับ ใช่ครับ หวยนี่แหละ เนี่ยผมก็ถูกติดกันมาหลายงวดแล้วนะ อ๋อ เรื่องนั้น คือผมเนี่ยก็ไปซื้อที่อยู่แปลงหนึ่งใกล้ๆกับ University นี่แหละครับกะว่าจะสร้างเป็นทาวน์โฮม ไม่ใช่ครับ ที่จริงแล้วอ่ะผมจะสร้างไว้เซอร์ไพรส์สาว แต่ตัวผมเองกลับโดนเซอร์ไพรส์ซะก่อน <laughs> พอดีแฟนผมจับได้ก่อนนะครับ ว้า แย่จังเลยนะครับ <laughs> อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องเล่าเหรอครับ ผมมีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ให้ข้อคิดดีเลย คือวันนั้นนะครับ ผมกำลังนั่งเช็คกราฟอยู่ แล้วก็บังเอิญไปเห็น ad ตัวหนึ่ง เป็นกล่องสุ่ม เขาการันตีว่าจะได้แบรนด์เนมแท้ แถมยังได้ลุ้นของมูลค่าอีกเป็นแสน แต่พี่เชื่อไหม ราคาแค่10,000เดียว คือจากประสบการณ์การลงทุนของผมเนี่ย ผมคิดแล้วว่า เฮ้ย มันจะมีเหรอที่ยอมขายขาดทุนแล้วก็ใส่ของที่มีมูลค่าขนาดนั้น ลงในกล่องสุ่มแค่10,000เดียว ผมว่ามันไม่ใช่ ซื้อสิครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว ลงทุนแค่10,000เดียว แต่ถ้าได้แบรนด์เนมขึ้นมานี่ โคตรคุ้มเลยนะพี่ เป็นพี่พี่ไม่ซื้อเหรอ วันต่อมากล่องก็มาส่งครับ แต่มันทำผมอึ้งไปเลย เพราะมันเล็กแค่นิดเดียว แทบจะใส่ของแบรนด์เนมไม่ได้ แต่ด้วยความมี positive thinking ของผม ผมเลยเชื่อว่า มันอาจจะเป็นกุญแจแลมโบก็ได้ นั่นแหละครับ เสียเงินทั้งที แต่กุชชี่ก็ไม่ได้เลยมาอยู่ที่เอว ก็เวลาจะซื้ออะไรนะครับ ก็พิจารณาดีๆ อย่าไปหลงเชื่อคำโฆษณาเกินจริงของบางร้านค้า โดยเฉพาะเคสกล่องสุ่มแบบผมเนี่ย มันมีเยอะจนสคบออกมาเตือนเลยนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้รับสินค้า หรือบางครั้งเราอาจจะได้รับสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่าเงินที่เราจ่ายไป เชื่อผมเถอะ อย่าสุ่มเลยครับ มันเสี่ยง